ใส่ขี้แมงจี่หล่อ ก็พอได้กินย้อนอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ข่อยก็ขุดได้อยู่เด้อนี่ แมงจี่หล่อข่อย ก็ใส่ขี้ออก จี่หล่อยามนี้สิบ่ค่อยโตใหญ่เท่าใดจ้า โทรศัพท์ โทรศัพท์แม่ป้า ไผโทรมาน่ะ เบิ่งดูว่าโทรศัพท์ไผโทรมา ไผโทรมา มันตัดละ ใส่ขี้แมงจี่หล่อ ชีวิตอยู่ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องเอ้ย ก็ม่วนอยู่ได้นี่ หาอยู่หากินไปตาม ขุดแมงจี่หล่อได้ก็มาคั่ว ใส่ขี้ก่อน ฝีมือตัวเองขุดเด้นี่ ขุดทันอยู่เด้อนี่ ฝีมือตัวเองขุด ลุยป้าเอิ้น เอาเสียมไปขุดแมงจี่หล่อ เอาคุไปนำ เอา เอาเสียมไปนำ โอ้ เสียมป้า ป้าอยู่ เสียมขุดแมงจี่หล่อ อยู่บ้านเฮาก็หากินง่ายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันก็ยากคืออย่างหนึ่งคือ หาเงินก็ยาก แต่ว่าหากินง่าย หากินไปตามท่งไฮ่ท่งนาไปซี้แหละ ขุดแมงจีลงจีหล่อไป หาปูหาปลาไปจ้า แกงหน่อไม้หน่อตอกไป พอได้กินย้อนอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ชีวิตวิถีแบบบ้านๆ เนาะค่ะ อันนี้อยู่ สปป ลาวเด้อ อันนี้ โอเคนะคะ ขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน นี่ ฝีมือการขุดจี่หล่อข่อย